นี่นะหรอโรงเรียนใหม่ของฉัน ไม่รู้ว่าสภาพแวดล้อมในโรงเรียนจะเป็นยังไงบ้างนะ แค่เดินเข้ามาก็รู้สึกแปลกๆแล้วอะเนื่องจากว่าฉันเป็นนักเรียนใหม่ เพิ่งมาโรงเรียนวันนี้วันแรก อยากมาสำรวจอะไรก่อน ก็เลยมาก่อนเวลา ตอนนี้ยังไม่ถึง6:30เลย ไม่รู้ว่าฉันมาเช้าไปหรือเปล่า ฉันเรียนห้องนี้แน่เลยหวัดดี อุ๊ยตกใจ ขอโทษที่ทำให้เธอตกใจ เธอเป็นนักเรียนใหม่ใช่ไหม ใช่แล้ว แล้วเธอล่ะ เรียนที่ห้องนี้เหรอ ใช่ ดีเลย ถ้าอย่างนั้นเรามาเป็นเพื่อนกันนะ ฉันเป็นเพื่อนกับทุกคนอยู่แล้ว แล้วนี่ทำไมเธอถึงมาโรงเรียนแต่เช้าจังเลยล่ะ มันเป็นกฎของนักเรียนใหม่อ่ะ เธอก็เป็นนักเรียนใหม่เหมือนกันเหรอ เมื่อ3 เดือนที่แล้วอ่ะใช่ แต่ตอนนี้มีเธอมาเป็นนักเรียนใหม่แทนแล้ว ทำไมเธอพูดแปลกๆอ่ะ3 เดือน ก็ไม่น่าจะใช่นักเรียนใหม่แล้วมั้ง อย่าเพิ่งถามรายละเอียดกับฉันเลย ไว้ฉันจะอธิบายให้เธอฟังทีหลัง ในเมื่อเธอตัดสินใจมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ สิ่งที่เธอต้องทำนับจากนี้ก็คือทำตามกฎของการเป็นนักเรียนใหม่ หวังว่ามันจะไม่ยากนะ ยากหรือง่ายให้เธอเป็นคนตัดสินใจเองละกัน เธอพูดแปลกๆอีกแล้ว ฉันขอเข้าเรื่องเลยละกันนะ กฎข้อที่1เธอต้องมาโรงเรียนก่อน6 โมงเช้าทำไมต้องมาเช้าขนาดนั้นน่ะ เพราะเธอต้องมาจัดโต๊ะเก้าอี้ให้เข้าที่นะสิ จัดโต๊ะตอนเย็นหลังเลิกเรียนไม่ได้หรอ ฉันว่ามาก่อน6 โมงเช้าอ่ะ มันเช้าไปนะ ในตอนเย็นต่อให้เธอจัดโต๊ะเก้าอี้เรียบร้อยแค่ไหน ตอนเช้ามันก็จะกระจัดกระจายเหมือนเดิม ทำไมอ่ะ ก็มีบางสิ่งบางอย่างทำให้มันเคลื่อนที่นะสิกฎข้อที่2 เมื่อเธอจัดโต๊ะเก้าอี้เสร็จให้สำรวจโต๊ะทุกตัว เพราะจะมีอักษรปริศนาปรากฏขึ้น โดยจะเป็นชื่อของเจ้าของโต๊ะ ถ้าเป็นชื่อใคร เธอต้องรีบโทรไปหาคนคนนั้น ไม่ให้เขามาโรงเรียนในวันนี้ หากเธอไม่โทรบอก หรือเขาฝืนที่จะมาโรงเรียน สุดท้ายเขาก็จะตายภายใน3 วัน นี่มันกฎอะไรเนี่ยทำไมมันน่ากลัวแบบนี้เธอเคยได้ยินคำว่าทุกโรงเรียนมีผีไหม โรงเรียนแห่งนี้ก็เหมือนกัน แต่เดี๋ยวฉันจะเล่าให้เธอฟังในตอนท้ายนะ กฎข้อที่3 ถ้ามีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ให้รีบรับสายทันที โทรศัพท์ของฉันดังอะโทรศัพท์มีเสียงเรียกเข้าได้ยังไง ไม่เห็นโชว์เบอร์คนโทรเข้ามาเลย รีบรับโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ ไม่ ฉันไม่รับ ถ้าเธอไม่รับเธอจะตายได้นะ แค่รับสายแล้วฟังเสียงคู่สนทนา จนกว่าเขาจะวางไปเอง เขาวางสายไปแล้ว กฎข้อที่ 4 หลังจากที่เธอวางสาย จะมีดวงวิญญาณปรากฏตัว เขาจะอยู่กับเธอจนกว่าจะถึง7 โมงเช้า แล้วเขาก็จะหายไป ฉันไม่เอาแล้ว ฉันไม่เรียนที่นี่แล้ว ฉันจะไม่ทำกฎบ้ากฎบออะไรพวกนั้นเด็ดขาด นับตั้งแต่เธอก้าวเท้าเข้ามาในห้องเรียนแห่งนี้ ก็เท่ากับว่าเธอเป็นนักเรียนใหม่โดยสมบูรณ์แบบ ถ้าเธอข้ามประตูห้องนี้ไปแม้แต่ก้าวเดียว เธอจะตายในทันที แล้วฉันต้องทำยังไงถึงจะหลุดพ้นจากกฎบ้าๆนี้ เธอจะหลุดพ้นไปได้ก็ต่อเมื่อ มีนักเรียนใหม่เข้ามาแทนที่เธอยังไงล่ะ เมื่อ3 เดือนก่อน ฉันก็เป็นนักเรียนใหม่เหมือนเธอนี่แหละ ฉันก็ต้องทำตามกฎทุกอย่างที่ฉันให้เธอทำ ฉันรอแล้วรอเล่าว่าเมื่อไหร่จะมีนักเรียนใหม่มาทำหน้าที่นี้แทนฉันสักที และแล้วก็มีเธอเข้ามา ส่วนเธอก็อดทนไว้นะ ถ้ามีนักเรียนใหม่เข้ามาแทนที่เธอ เธอก็จะได้ออกจากที่แห่งนี้เองแหละ แล้วผีตัวนั้นเขาเป็นใครกัน ไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่ฉันคิดว่าคงเป็นนักเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ที่ตายไปนานแล้วแหละ กฎข้อสุดท้ายข้อที่ 5 หากวันหนึ่งมีนักเรียนใหม่เข้ามา เธอต้องถ่ายทอดสิ่งที่ฉันบอกเธอ และส่งต่อกฎเหล่านี้ให้เขาปฏิบัติตามด้วย ฉันต้องทำมันจริงๆหรอ มันเป็นกฎของเด็กใหม่ที่เขาทำสืบต่อกันมาหลายร้อยคนน่ะ ยังไงฉันก็ขอให้เธอโชคดี มีนักเรียนใหม่เข้ามาแทนที่เธอเร็วๆนะ ทำไมเธอพูดเหมือนจะไปไหนเลยอะเมื่อมีนักเรียนใหม่มารับหน้าที่ต่อจากฉันแล้ว ฉันก็ไม่จำเป็นต้องทำหน้าที่เหล่านี้ต่อ ฉันเบื่อโรงเรียนแห่งนี้และฉันจะย้ายไปโรงเรียนใหม่ ฉันจะรอจนกว่าจะมีนักเรียนใหม่เข้ามา แล้วฉันก็จะย้ายออกเหมือนกัน